สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนแม่มาแล้วเคลียร์เรื่องแม่แท้ๆแตงโมแถมบ่นอัจฉริยะให้ทนายเดชาฟังสืบเนื่องจากประเด็นที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์กำลังพิสูจน์ความเป็นแม่ลูกระหว่างแม่แตงโมกับแตงโมนิดาว่านางพนิดาเป็นแม่ของแตงโมจริงหรือไม่สิ่งที่ทำให้สงสัยมากเพราะแม่ไม่มีเลขบัตรประชาชนสิบสามหลักในการแจ้งความเป็นแม่ลูกล่าสุดในรายการเรื่องเด่นเย็นนี้ได้มีการรายงานข่าวข้างต้นและมีบางช่วงบางตอนมีการรายงานว่าทนายเดชาคุยกับแม่แล้วหลังจากที่ฟังอัจฉริยะแม่ยืนยันว่าแม่เป็นแม่แท้ๆของแตงโมที่ไม่มีเลขสิบสามหลักเพราะช่วงนั้นเป็นกระบวนการของกระทรวงมหาดไทยเป็นเรื่องเก่าก็ให้ข้อมูลกับตำรวจไปแล้วคุณแม่ได้ปรึกษากับทนายชนบทแล้วจะรวบรวมพยานหลักฐานแจ้งความนายอัจฉริยะเพราะทั้งหมดนี้เป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลและนายอัจฉริยะไม่ใช่เจ้าพนักงานมีอำนาจบังคับให้คุณแม่ตรวจ ดี เอ็น เอ การไปยุ่งเรื่องส่วนตัวของคุณแม่เป็นเรื่องผิดกฎหมายทนายเดชาอยากแนะนำให้หยุดคุณแม่ก็บ่นด้วยว่าอัจฉริยะเป็นอะไรของเขาเนี่ยแค่ยกเลิกหนังสือมอบอำนาจมาให้มาทำคดีต้องขนาดนี้เลยหรอน่าจะหยุดได้แล้วท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ